สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป TikTok ของช้างก้านกล้วย และคลิป YouTube ของจักรกฤษณ์ ศรีตัมภวา รวมทั้งแอปอื่นๆในโซเชียลมีเดียด้วย จากพระราชดำรัสของพระราชบิดาของรัชกาลที่ 8 หรือที่ 9 หรือเจ้าฟ้ามหิดล เจ้าพระบิดาแห่งการแพทย์สมัยใหม่ของไทย ที่ว่าขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศจะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ จากพระราชดำรัสนี้ พรรคไทยสยามเลยมีนโยบายเกี่ยวกับด้านสาธารณสุขไทยดังนี้ 1. จะให้คนไทยทุกคนได้รับการรักษาฟรีทุกโรคตามอัตภาพของแต่ละบุคคล ถ้าใครต้องการความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ ก็ให้เพิ่มเงินเอาเองในการที่จะได้รับสิทธิพิเศษอย่างนั้น 2. พรรคไทยสยามมีนโยบายที่จะให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของการรักษาของโรคทุกโรคหรือฮับ โดยจะเก็บเงินค่ารักษาพอประมาณถ้าเป็นชาวต่างชาติ เพื่อดึงดูดให้คนทั่วโลกที่สนใจจะรักษาอาการป่วยในราคาที่ย่อมเยาตั้งเป้าหมายมารักษาที่ประเทศไทย 3. พรรคไทยสยามมีโครงการจะมีโรงพยาบาลประจำตำบลทุกตำบลทั่วประเทศ และมีแพทย์ประจำหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน รวมทั้งมีพยาบาลจำนวนหนึ่งทุกหมู่บ้านด้วย 4. พรรคไทยสยามมีนโยบายจะเร่งผลิตแพทย์พยาบาลบุคลากรทางสาธารณสุข ให้พอเพียงกับประชากรของประเทศไทย และรองรับคนทั่วโลกที่จะมารักษาที่ประเทศไทยด้วย 5. จะใช้ใบกัญชา กัญชง และกระท่อม รวมทั้งพืชสมุนไพรอื่นๆทางการแพทย์เท่านั้น โดยจะไม่ใช้ทางด้านความบันเทิง นี่ก็เป็นเพียงนโยบายย่อๆของพรรคไทยสยาม ที่เสนอต่อพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ถ้าท่านเห็นว่านโยบายด้านสาธารณสุขของพรรคไทยสยาม สามารถที่จะใช้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยเลือกสมาชิกของพรรคไทยสยาม เข้าไปทำหน้าที่ในสภาหรือเป็นรัฐบาล เพื่อที่จะนำนโยบายนี้ไปปฏิบัติสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนี้จนจบ สวัสดีครับ